สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว S1 ตัวนี้นะ S1 ตัวนี้เป็นรุ่นโปรโมชั่นนะครับ มีเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เป็นตัวโปรที่เขาให้โปรมานะครับ เราให้ดูก่อนนะครับ โปรตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูปึ๊บปึ๊บ นะครับ สินค้านะครับ ชุดตัวเป็นอลูมิเนียมนะ ปีกหน้านะครับ เป็นโลหะนะครับ เหล็กหล่อเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ เฉพาะปีกนะ ปีกเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ นี่นะครับ มีชุดรางสามารถติดกล้อง red dot เลเซอร์รอกยิงปลาได้นะครับ พันท้ายสามารถพับครึ่งได้ นะครับ พันท้ายสามารถพับครึ่งได้ ถอดสไลด์ได้นะครับ ถอดสไลด์ได้นี่เห็นไหมครับ แล้วก็มีชุดสล็อตนะครับ สามารถเพิ่มแรงยิงได้อีกเท่าหนึ่งนะครับ เพิ่มแรงยิงได้อีกเท่าหนึ่ง นะครับถ้าลูกค้าอยากให้มันแรงเพิ่มนะสำหรับตัวนี้บรรจุลูกกระสุนน่ะสามารถใส่กระสุนได้อยู่ที่30นัดนะครับ สุดนี่เลย30นัดนะ สไลด์นี้ขึ้นมาครับ เป็นแบบปั๊มยิงนะ30นัด เดี๋ยวเราใส่กระสุนยิงให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าสินค้าข้างในมีอะไรบ้าง นะครับ ใส่ลูกกระสุนเข้าไป2นัดให้ดูนะ แบบนี้วิธีการใช้นะครับ กดตรงนี้ครับ สไลด์ลงมาปึ๊บปั๊ม ยืดออกไป ยิง ปั๊มยืดออกไป ยิงนะครับ อย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ยได้30นัดเลย สามารถยิงได้ทั้งลูกเหล็กขนาด8มิลลิเมตรแล้วก็ลูกดอกนะครับ ลูกดอกก็สามารถยิงได้เนาะ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะรีวิวยิงลูกเหล็กกับยิงลูกดอกให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอแนะนำก่อนเลยว่าในสินค้าชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมีปืน1กระบอกวางนี้ก่อน ปืน1กระบอก ต่อไปมีกล้องจุดแดงครับ red dot ให้1ตัว ในเซ็ตนะครับ ต่อไปมี ชุดรอกนะครับ พร้อมลูกยิงปลาให้ นะครับ ลูกสีแดงเนี่ยให้2นัด นะครับ ลูกสีแดงเนี่ยให้2นัด นะครับ ลูกสแตนเลสให้อีก2นัด นะครับ แล้วก็มีลูกดอกสั้น3นัด ลูกดอกยาว3นัดนะครับ แล้วก็มี เลเซอร์ให้อีก เลเซอร์เขียวนะ เลเซอร์เขียวราคาสูงมากครับ เลเซอร์เขียวถ่านชาร์จ ข้างในเป็นถ่านชาร์จนะครับ แล้วก็มีเครื่องชาร์จให้ด้วย นี่แถมให้ แล้วก็ยังมีอีก มีชุดสลิงอะไหล่นะครับ พร้อมยาง นะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มความแรงได้เลยนะครับ มียางให้ครบเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ในเซ็ตเรามีให้หมดนะครับ ชุดรอกเรามีขาจับอะไรให้ครบเลย ตัวนี้ก็เป็นขาจับสำหรับเลเซอร์ได้ด้วย หรือรอกได้ด้วยนะครับ ให้ครบเลย เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวให้ดูครับว่าใช้ยังไงทั้งหมดเลยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ ค่าจัดส่งกล่องมันใหญ่ขึ้นน้ำหนักมันเยอะขึ้นเนาะ ค่าจัดส่ง200บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม300บาทนะครับ ราคา 5,300 บาท ค่าจัดส่ง200บาทเก็บเงินปลายทางเพิ่ม300บาทนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว S1 ตัวนี้นะครับเมื่อเราติดตั้ง Red Dot แล้วและตั้งกล้องแล้วนะ วิธีการใช้นะครับสไลด์นี้ขึ้นมา ล็อกครับปึ๊บ นะครับ ใส่ลูกกระสุนเข้าไปครับ เต็มหลอดเนี่ยใส่ได้ประมาณ30นัดครับอันนี้เราใส่ทดลองยิง2นัด2เป้านะเป้าเรายิงในร้านวันนี้กันนะครับ ปั๊มลงมานะครับขึ้นลำกระป๋องแรกกระป๋องด้านบนนะครับกระป๋องด้านบน ต่อไปกระป๋องที่2นะครับกระป๋องด้านล่าง นี่นะครับ ถ้าตั้งกล้องแล้วปืนจะค่อนข้างนิ่งครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง S1 นะครับสำหรับใส่รอกยิงปลานะครับ ติดตั้งด้านบนนะลูกดอกยิงปลาเป็นแบบนี้นะครับหรือจะเป็นลูกดอกสแตนเลสก็ได้มัดเข้าไปด้านหลังแบบนี้ครับ นี่นะมัดเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ วางนี้มาข้างหลังก่อนครับ แล้วก็ใส่ลูกดอกเข้าไปครับ ใส่แบบนี้นะครับ แบบนี้เข้าไป นะครับลูกดอกจะไหลลงมาอยู่ตรงนี้ครับจะเบรกอยู่บริเวณนี้ นะครับ ต่อไปขึ้นลำครับ ตอนเราขึ้นลำเสร็จให้เรากดปุ่มนี้หนึ่งทีครับ เดี๋ยวเราจะทดลองยิงดูนะ ดูนะครับเป้าเป็นขวดนะครับ 1 2ปักกลางขวดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับมาได้เลยครับแล้วก็หมุนรอกกลับมาได้เลยเนาะ นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวให้หมุนให้ดู เสร็จแล้วเราก็ยิงเสร็จแล้วก็หมุนกลับ มาได้เลยครับปลามันก็จะเข้าละ เนี่ยให้ดูนะดู นะ นี่นะครับแบบนี้ นี่นะครับ วิธีการใส่ชุดยิงปลาสำหรับปืน S1 นะครับ ขอบคุณครับ